สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
ก็กลมกล่อมดีอะนะคะ ทุกอย่างอะน้ำจิ้มพอดี ไม่แพงค่ะตามมาจากตรงนู้นแล้วมานี่ ร้านแก้วกุ้งเผาเยี่ยมมาก
เชื่อแล้วครับว่าเยี่ยมจริงๆ พี่แก้วครับ วันนี้กุ้งที่ร้านเนี่ยมีกี่ไซส์อะครับ
วันนี้มันจะมี2ไซส์มันมีเมื่อวานมันมี600กับ700อะค่ะบางวันก็จะมี650 550มันไม่แน่มันมาขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยบางครั้งก็ไซส์ใหญ่บางครั้งก็ไซส์เล็กบางครั้งก็กิ้วเงี้ยมันไม่ปกติสักอย่าง
ผมว่าลูกค้าประจำพี่เขาเข้าใจครับไซส์ไหนเขาก็กินได้เพราะลูกค้าเขารับประกันกับผมเลยนะว่าร้านแก้วกุ้งเผาเนี่ยของเขาสดจริงอะไรจริงอะ พี่แก้วครับผมว่าพี่ขายแพงกว่านี้ก็ได้นะครับพี่
ก็ไม่ให้แพงมากอ่ะก็คือว่าคนอย่างระดับอย่างต่ำๆเขาก็สามารถกินได้ครึ่งกิโลก็ยังดีนะไหมล่ะแต่คนที่เขาอย่างธรรมดาสามัญชนเขาบอกว่าเขาพอใจซื้อแพงเขาก็กิน เพราะว่าถ้าว่ามันถูกปากเขาเขาบอกอย่างนี้เขาทำดี
แม่มันก็ต้องอย่างนี้ครับพอใจจะซื้อแพงแค่ไหนก็กินผมว่านะราคาเท่านี้เทียบกับการเดินทางของกุ้งของปลาหมึกที่สดๆมากๆผมว่าคุ้มค่าคุ้มสุดๆครับพี่
อย่างเราไปกินอย่างเงี้ยเราไปกินของมันเป็นแบบนี้ราคามันตั้งแพงมันน่าจะได้ดีกว่านี้นะเราก็คิดถึงใจเราว่าโอ๊ยมันก็เสียความรู้สึกอะบางครั้งเราก็เคสแล้วเขาว่ายังไม่ดีอีก ก็ทำให้เขาใหม่เขาบอกเอากุ้งแข็งก็ไม่ต้องปอกเลยทีนี้ต้มทั้งเปลือกเลย บอกเอากุ้งแข็งๆหน่อยนะบอกเราก็ทั้งที่เรามาตัดอย่างเมื่อกี้เราเวลาตัดปุ๊บเราไปต้มต้มนานหัวมันหลุดใช่ปะล่ะกุ้งอ่ะมันเป็นเนื้อเยื่อๆอ่อนๆเนี่ย หัวหลุดพอหัวหลุดบอกกุ้งไม่สดกุ้งหัวหลุด แล้วจะทำยังไงคะนี่บอกเอากุ้งใหม่เอากุ้งแข็งไม่ปอกละค่ะตัดหัวตัดหางก็ลงไปเลย บอกเอาอย่างนี้ใช่ไหม ก็ให้กินอย่างนั้นแหละกินที่ง่ายๆเขาไม่กินก็กินแบบที่แกะเปียกก็ช้อนขูดเอาก็ให้เขาไปงั้น มีแต่เขาก็มากินตลอด ต้องทำอย่างนั้นเขาตลอดเหมือนกัน
ลูกค้าออกแนวโรคจิตนะพี่
มันบอกไม่ถูกอาการแต่ละคนบอกไม่ถูกเราต้องจำลูกค้าเราด้วยนะบอกว่ากุ้งแข็งๆหน่อย จะรู้หมดว่ากุ้งแข็งเจ้านั้นมีเจ้าเดียวมีสองเจ้าที่จูจี้เราพยายามทำตามที่เขาต้องการ แต่กินลำบากไหมลำบากไหมแล้วกุ้งไม่ได้ปอกไปต้มยำให้กินอะ ถามว่าลำบากไหมลำบากไอ้ที่เราบอกเขาบอกกุ้งหัวหักมั่งไม่สดมั่งก็เอาดิก็ทำให้ไม่ <laughs> ที่เขาไม่กินทำให้กินเขาบอกก็พอใจแบบนั้นโอเคอ่ะทำให้ดีไม่ไปทั้งหลักทั้งคน <laughs> ถ้วยหนวดออกนอกถ้วยนู่นน่ะ เขาจะต้องการแบบนั้นน่ะเขาบอกว่าสดสดสดก็สดมีให้บอกแล้วจัดให้
ลูกค้าที่นี่บางคนก็แปลกๆนะครับบอกว่ากุ้งสดกุ้งสดก็ยังจะหาว่าไม่สดอีกผมละงงจริงๆ
อาหารร้านนี้นะคะรสแซ่บค่ะและสะอาดแล้วก็สดค่ะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ชอบอาหารรสแซ่บแล้วก็อากาศดีบริการก็ดีด้วยค่ะเชิญเลยนะคะราคาก็ปานกลาง เหมาะสมเออ อยู่แถวซอยอะไรศาลเจ้าพ่อเสือค่ะดัง
มันมีหลายหลายชนิดเลยถ้าเจอกันเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแก้ไปตลอด มันสนุกบางครั้งมันก็เวลาเรางานยุ่งๆมันหงุดหงิดนะ แต่ว่างานเราไม่มีเนี่ยทำให้ได้เดี๋ยวทำมาสั่งมาสิเดี๋ยวทำให้ แต่เวลาเรางานยุ่งๆเนี่ยเรามาจู้จี้กับเรามันก็เกิดอารมณ์บางครั้งมันหงุดหงิดมาแล้วด้วยมันก็มี ได้ทุกสภาพ ได้ทุกรสเลย ทำทุกอย่าง
เอาเป็นว่าลูกค้ามาแบบไหนชอบแบบไหนจะชอบกุ้งสดกุ้งแข็งพี่แก้วจัดให้ได้หมดครับ
แต่บางคนลูกค้าเขาจะมาดูตักกุ้งปุ๊บนอกค่อยผมก่อนนะเขาจะยืนดูเลย ก็เอาน้ำแข็งใส่กุ้งจุ่มมันก็นิ่งแล้วเอาโดนน้ำแข็งมันก็น็อกไปเลยคนบอกมาถึงกุ้งตายมีไหมครับเอ้าก็ขายกุ้งเป็นแล้วไปถามกินกุ้งตายแล้วมันจะให้ทำยังไงล่ะก็บอกว่าอย่างนี้ อยากกินกุ้งตายมาเดี๋ยวจัดให้ลูกน้องบอกมาเก็บเข้าในช่องฟิตบ้างจุ่มน้ำแข็งตายแล้วครับ <laughs> บอกไม่งั้นก็คุณไปนั่งข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวจัดการให้ ก็บอกว่ากุ้งสด <laughs> กุ้งตายไม่มีครับกุ้งตายผมไว้ต้มยำ <laughs> กุ้งตายไว้ต้มยำพอมาตายปุ๊บแล้วไอ้ที่มันมาถึงแล้วมันตายไม่น็อกกันนะเราก็เก็บไปตัดหมดแต่หางไว้ต้มยำไว้ทำจำแล้วมันไปทางแปรดัดแปลงไปง้วนเงินแต่เขามาถึงเขาจะกินกุ้งตาย มันไม่ตายไม่มีค่ะ เดี๋ยวทำให้ตายบอกไปอยู่ข้างหน้าเราแป๊บเดี๋ยวทำให้มันก็สดทุกตัวนั่นแหละจะให้ทำยังไงล่ะ <laughs> ก็กุ้งเป็นน่ะพอกินปุ๊บอุ้ยทำไมกุ้งไม่หวานเลย ก็บอกกุ้งตายเนาะ <laughs> ก็กุ้งตายเนาะก็นี่แหละกุ้งตายก็ว่าอย่างเงี้ยทุกครั้งทำไมมันหวานนั่นแหละกุ้งตายสด <laughs> กุ้งตายสดบางครั้งลูกน้องยังงงก็หัวเราะบางครั้งมันก็มีเครียดบางครั้งก็มีหัวเราะนี่ได้หลายระบบ
พี่ครับปกติที่ร้านคนเยอะวันไหนบ้างอะครับ
ถ้าว่าวันศุกร์เยอะเสาร์ก็เยอะนี่วันที่จะจางแต่วันไหนถ้าว่าพฤหัสศุกร์เสาร์จางก็จะ ศุกร์ อาทิตย์จะเยอะ มันจะสับกันอยู่อ่ะ
อันเย้ยหมดเสียละเสียดายจริงเลย
เอาแบบวุ่นสุดๆเลยนะพี่แก้วช่วงไหนอ่ะ
ช่วงบ่ายโมงบ่ายโน่นน่ะบ่าย 3 4 โมงลูกค้าเข้ามันก็วุ่นแล้วแหละ ค่ะจะหนักช่วงเย็นน่ะ 4-5 โมงทุ่มประมาณนั้นแหละนั่นน่ะวุ่นแล้วแหละ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเป้าอะครับ
ประจำก็มีไม่ประจำก็มีถ้าประจำนี่เขาจะรู้ใจเขาก็จะนั่งคอยถ้าไม่ประจำก็โวยวายนิดหน่อย
เมนูที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆมีอะไรบ้างครับ
เมนูมีกุ้งต้มยำมีผ้ากุ้งมียำหอยแครงยำปลาหมึกอะไรพวกหลักๆมันก็ มีแต่กุ้งออกก่อนน่ะ กุ้งออกก่อนน่ะ
กุ้งเผาที่หลักสุดๆเลยใช่ไหมพี่
หลักเลย กุ้งกับปลา
ก็จะไม่ให้เป็นเมนูหลักได้ยังไงอะครับก็ร้านเขาชื่อแก้วกุ้งเผาอะกุ้งเผาก็ต้องเป็นเมนูหลักสิแม่ถามแปลกๆ ลูกค้ามีบ่นเรื่องรสชาติอาหารบ้างไหมอะครับ
บางคนก็บอกว่า อาหารก็ บางครั้งก็บอกว่าวันนี้โอเคอาหารอร่อยนะบางวันบอกวันนี้ไม่ค่อยเข้าท่านะเขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นที่เราบอกว่ามันมาอย่างงู้นน่ะมันมาจากเขามาแล้วก็ มาตีเทิร์นที่เราอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็บี้ก็บอกว่า ถ้ามีอะไรไม่พอใจเราก็ต้องเปลี่ยน อย่างเดียว บางคนก็ชมบางคนก็ไม่ชมบางคนก็ติต่อว่าวันนี้อร่อยดีนะโอ้ปลาหมึกเข้าท่าหวานดีกุ้งสดดีอร่อย กุ้งใหญ่ไปไหมกุ้งเล็กไปไหมอะไรเงี้ย บอกโอ้วันนี้กุ้งตัวใหญ่ เนื้อไม่เท่าไหร่นะ แข็งไป กุ้งบอกกุ้งตัวกลางใช้นี่อร่อยเนาะบอกกุ้งนิ่มดีบอกโอ้เยอะแยะ <laughs> ลูกระบบ
ร้านนี้เนี่ยแบบเขาเผาแบบ เนื้อมันเด้งดึงนะมันกำลังดีแล้วเวลาเราแกะเนี่ยเนื้อมันจะไม่ติดเปลือกไงการใช้ไฟในการเผาเวลาในการเผาอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ความชำนาญของการคนปิ้งอ่ะขั้นเทพจริงนะเนี่ยขั้นเทพนะเนี่ย
ผมทานที่นี่มา 6-7 ปีแล้ว ตั้งแต่ร้านเขายังอยู่ที่เดิมร้านเล็กๆกันนะฮะครับอร่อยฮะที่ว่าแปลกกว่าคนอื่นคือน้ำจิ้มครับมีเรื่องของความหอมแล้วก็ในความละเอียดของเนื้อน้ำจิ้มนะฮะ
ส่วนมากก็มีอะค่ะที่เขาหวังดีถ้าเขาไม่หวังดีเขากินครั้งเดียวเขาไม่อร่อยเขาก็จะไปเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า ความพอใจเขาบอกโอ้ไม่เอาหรอกบอกไม่อร่อย เราบอกว่าไม่อร่อยยังไงก็ตอบบอกว่าตอบมาตามตรงเพราะว่าพูดมาตามตรงเราก็จะได้ไปปรับไม่ได้ว่าโมโหเขาตลอด เราก็ต้องปรับตัวเราด้วย ตอนนี้เรารู้ว่ามีปัญหาจุดนี้เขามาทีแรกเราก็ต้องจัดการแล้ว <laughs> เราก็ต้องดูให้ดีดีกว่าเก่าบอกเต็มที่แล้ว
ผมชอบน้ำจิ้มเขาครับน้ำจิ้ม เพราะว่ากุ้งที่ไหนคุณก็ซื้อได้แต่น้ำจิ้มเขาโอเค น้ำจิ้มมันเป็นสูตรของเขา
ร้านอื่นเขาจะบดพริกละเอียดกว่านี้นิดนึง อันนี้หยาบไปนิดนึง ก็ได้บรรยากาศพริกดี ได้อารมณ์ของพริก
อร่อยค่ะรสน้ำจิ้มแซ่บแซ่บเผ็ดแต่อร่อย
ทุกวันนี้พี่แก้วมีความสุขไหมครับพี่
มีความสุขไหม ถ้าเราคิดแต่เรื่องงานน่ะไม่คิดเรื่องอื่นปนอะนะมันก็สนุกคนสำหรับคนที่บ้างานคืออยู่กับงานอย่างเงี้ยมันก็สนุกนะ ถ้าว่าเรื่องอื่นเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรไม่มาประดังประเด็นเรื่องของคนอื่นนะมันก็พี่ชอบอยู่อย่างนี้ดีกว่าที่ไปอยู่ว่างๆคิดแต่เรื่องอะไรงั้นไร้สาระไม่ชอบ สนุกอยู่กับงาน อย่างเงี้ยสนุก
วันนี้พ่อครัวหัวปั่นก็หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องขอขอบคุณพี่แก้ว พี่ยุทธร้านแก้วกุ้งเผามากๆครับ ที่ให้พวกเรามาสร้างความวุ่นวายในทุกซอกทุกมุม และยังให้พวกเราได้อิ่มท้องกับกุ้งเผาสดๆแบบเนื้อเด้งในปาก บวกกับน้ำจิ้มสุดแซ่บของทางร้าน ขอบอกว่ามันสุดยอดจริงๆครับ และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีที่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มกับเราไปทุกร้านอย่าง World Gas อย่าลืมนะครับ แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333 วันนี้ขอตัวไปกินจุ้งก่อนนะ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333